สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกค่ะ ของมื้อวันที่ 27 นะคะ เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2569 ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงพี่น้องค่ะ แนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมาพี่น้องเขาวิ่งเก้านะคะ จับคู่เขามาเป็น 0990 ค่ะพี่น้องคะ0990 นะคะ เป๊ะปังอลังการเลยค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปูมีแนวทางมาฝากแล้วนะคะพี่น้องเด้อแนวทางของปู่สามเงาค่ะในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะอาจารย์
เจริญพรเลยเนาะเบิ่งแล้วรวยเนาะ
ค่ะพระอาจารย์คะ
ได้90ไม่เอาเนาะคืน90ไม่เอาเอา 91ชอบ91ฝันว่าจับกบใครก็บอกว่าไอ้แหมันเป็นศูนย์นะหลวงพ่อนะยังไม่เอาอีกนะ
เอ้า แต่ว่าในที่พระอาจารย์ให้มานี่ก็มี909ไม่ใช่เหรอคะนี่
น่าจะมี
มี
609 809อะไรมี
ค่ะ หมายถึงว่าพระอาจารย์ไม่ได้ซื้อ
ก็เดี๋ยวจะ19 ทุ่ม 19ไง
โอ้กบ
19ก็66แค่นั้นแหละได้ซื้อไม่เยอะไม่ค่อยมีตังค์ไง
เออ
แต่ที่ให้ลงช่องวันนี้มีแต่ที่ให้ไปนั้นให้แต่19ไปตัวเดียวเลยให้19กับ66ไปแค่นั้นเอง นะ
อ๋อนี่ไง เออ ค่ะ
09มีแต่มันตัดสองตัวอีกด้วยต่างหากเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็กัน
ค่ะ
มันจะมีใครถือหรือเปล่ามันเยอะนะไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ เอาวันนี้แหละค่ะอาจารย์
วันนี้
ค่ะ
ก็ ยังจะปล่อยเยอะเหมือนเดิมอีกสักวันหนึ่งเนาะวันศุกร์ก็จะน้อยลงแล้วนะ
ค่ะ
ลองดูอีกวันนะ
ค่ะ
FC นะใครจะถูก สนใจจากร่วมทำหลอดไฟก็พัดลมมาก็ยังรับอยู่นะ
ค่ะ
พระอาจารย์โดยตรงเลยก็ได้นะ เดี๋ยวหวยไทยปล่อยไปงวดหนึ่งแล้วนะเบิ่งแล้วรวมลืมนะ
ค่ะ ค่ะ
มัน ลืมปล่อยไปแล้วปล่อยไปแค่2เลขหรือ3เลขนั่นเองหวยไทยแต่มีแต่ข้างบนเดี๋ยวงวดหน้า
ค่ะ
จะปล่อยก็ปล่อยข้างล่างด้วยนะ
ค่ะ
จะปล่อยข้างล่างด้วย อันนี้แบบมีหวยไทย ปล่อยสัก เอาสัก สามเบอร์เนาะ
ค่ะ
เบอร์เลขท้ายสามตัวสามเบอร์ เลขท้ายสองตัวหกเบอร์ปล่อยทั้งหมดเก้าเบอร์แล้วนะอ่ะพร้อมก็เริ่มเลยนะ
ค่ะ
นะพร้อมไปที่เลขปักหลักวิ่งแล่นของเราที่แม่นๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้ไปที่8กับ6
8กับ6ค่ะ
จับคู่สามตัวสามคู่เนาะ
ค่ะ
985
985ค่ะ
185 186
186ค่ะ
183
183ค่ะ
ตัดเล่นไปที่สองตัวเนาะหกเบอร์นะไปกับบนล่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
58
58ค่ะ
8
78เหรอคะ
86
อ๋อ 86ค่ะ
83
83ค่ะ
11
11ค่ะ
29
29ค่ะ
89
89ค่ะ
เน้น1186เนี่ยนะ
ค่ะ
เน้น1186นะ
ค่ะ
สี่ตัวก็1186กันแล้วเบิ่งแล้วรวยนะ
สี่ตัวนี้1186นะคะอาจารย์
ใช่1186
ค่ะ
86 86ไปก่อนโน้นที่พระอาจารย์ถือ85 185โอ้โหจะช็อกกันตายห่า
<laughs>
โอ้ยพระอาจารย์ โอ้ย โยมจะเป็นลม
ค่ะ
ทำไมไม่เอาหกมา โอ้ยใครจะไปรู้เนาะ
อ่า
1185ออก1186
โอ้โห
เฮ้ย พระอาจารย์โอ้โหจะเป็นลม
<laughs> ค่ะ
หลายครั้งนะแบบเนี้ยโอ้โหหัวใจจะวายตาย
ค่ะอาจารย์แต้มเดียวนะครับอาจารย์
โอ้ยอย่าเพิ่งตาย ถ้าเพิ่งตายเดี๋ยวตายไม่ได้ใช้เงินเด้อ
<laughs>
เป็นไงอากาศดีไหมอากาศดีหรือเปล่า
อากาศดีอยู่ค่ะวันนี้ไม่ร้อนนะคะอาจารย์
หนาววันนี้เดี๋ยวมันจะมีเงินแทงแล้วนะตอนนี้นะ
อ่า
เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปสวดมนต์ ทำบุญ7 วันก็300นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปตื่นเช้าฉันฟรีได้ตังค์อีก200บ้า500แล้ว
อ๋อ <laughs> ค่ะอาจารย์
มีโครงการหวยลาวรออยู่นะ
<laughs> ค่ะอาจารย์
ไม่ได้คิดถึงอะไร ตอนนี้ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยนะ จิตไม่ว่างเลยจิตมีแต่หวยข้ามโขง
ค่ะอาจารย์
คิดถึงเบิ่งแล้วรวยเอ้ยเดี๋ยวโทรหาเบิ่งแล้วรวยเนาะหวยข้ามโขงหน่อย หวยไทยงวดนี้ถูกแน่เบิ่งแล้วรวยเอ้ยนะ
ค่ะ พระอาจารย์ชุดนี้ ข้ามโขงนะคะนี่
ข้ามโขงชุดนี้ข้ามโขงข้ามโขงถ้าไม่ฝันเลยปล่อยแค่นี้แหละนะเบิ่งรวยถ้าฝันจะตัวอีก
ได้ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเลขคำนวณนะ
ค่ะ
เลขทูปแม่ก็ดูนี่นะจุด2ดอกได้8 1 2ดอกหรือ8 1 4 8 1โอ้โห
ค่ะ
จุดพร้อมกันเลยเนี่ยเบิ่งรวย
ค่ะ
จุดพร้อมกันมาเอ๊ะหามาแน่มั้ง80นะ 08นะ
โอ้
90แน่ใช่
ค่ะ
ถ้าจุดวันก่อนเป็นไงนะใช่ไหม เจอจุดวันจันทร์เป็นไงนะไหม
ค่ะ เป๊ะเลยครับอาจารย์
โอ้ แตก4ตัว
ค่ะ
โอ้ยมัน ไม่อะไรอย่างนี้วะเนาะเดี๋ยวเราวันนี้เขาจะมาคุยไปวัดใหม่หรือเปล่าเขาว่าจะมารับวันนี้นะ
ค่ะ โอ้วันที่27แล้ว
จ้ามารับก็ไปไม่รับก็หากินอยู่ตามวันนี้แหละนะ
<laughs>
ปล่อยหวยบ้างอะไรบ้างไปเรื่อยเปื่อยไปตามเรื่องราวเราไปนะ
ค่ะ
ข้ามโขงไปเพื่อนบ้านเอาสาวเราไปเที่ยวหาประกวดหากินไป
ก็เอาเขาว่าจะมารับกี่โมงนะครับอาจารย์
เขาไม่ได้มานัดกับเราเขานัดกับคนอื่นไงคนอื่นเขามาบอกเราอีกทีบอกพระอาจารย์เขาจะมา รับวันที่27เด้องั้น
อ๋อ
เขาไม่ได้มาหาเราโดยตรงไง ถ้าไม่มารับเราก็ไม่ไปไงต้องแต่งขัน8ขัน5มารับเราจะให้เราไปซื่อๆไงเราไม่ไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว พวกมกทายกดาไม่มีหน้าไปสู้อะไรก็มันได้มันมารับมึงมาเชิญกูไปมึงจะมาด่ากูยังไงเรามันโท
ค่ะ
ไม่ มารับเสด็จกู
อาจารย์คะขอบคุณค่ะ
เราก็ไปพูดเราก็ไปพูดเองอ้าวโอเคโชคดีไม่ใช่
ค่ะ กราบนมัสการค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
คุยกันนานไม่คุ
ค่ะ
ยกันนานไม่ได้เรื่องข้าวหาปลากินได้ก่อน11 โมงแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคดีโชค
สรุปแนวทางทางใต้คลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องคะเลขปักหลักของปู่ค่ะ8กับ6นะคะปักหลักของปู่8กับ6จับคู่ค่ะ1186 985 186 183 58 86 83 11 29แล้วก็89นะคะพี่น้องคะเน้นๆก็คือ86แล้วก็11เด้อค่ะพี่น้องคะ86แล้วก็11นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้อง สำหรับแนวทางของปู่ค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเมื่อวานนี้นะคะพี่น้องคะเมื่อวานนี้ มื้อวานนี้นะคะ เข้าปักหลัก 9 นะคะ พี่น้องคะ เข้าปักหลัก 9 นะคะ เข้าจับคู่ 0990 เด้อพี่น้องเด้อ เข้า 0990 นะคะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะ แนวทางข้ามโขงพี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ พี่น้องคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ เอา สำหรับคลิปนี้ค่ะ แนวทางของปู่สามเงาค่ะ แนวทางข้ามโขงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง แอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ